กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox กันนะครับผม ไม่มีชื่อว่า ปีนกำแพง วันนี้ก็จะสอน wall hop นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ คือ เดินหน้าอย่างนี้ ถ้า wall hop ปกตินะ wall hop ปกตินะ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทุกคนดูปุ่มสีขาวนี้นะสีขาวนี้ต้องใส่ก่อนนะ ทุกคนดันหน้าเอ้ยกดเดินหน้า แล้วก็กดกระโดดค้าง แล้วก็เอานิ้วชี้ นิ้วชี้มาปัดอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกดกระโดดค้างเลยนะ แล้วก็เอานิ้วชี้ปัดปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นให้ ดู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 ทุกคนดู เดินหน้ากระโดดค้างแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 นี่คือ wall hop ปกตินะ ผมไปที่กัน คน นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายนี้ ส่วน wall hop อีกแบบหนึ่งจะเป็น wall hop สลับ shift lock นะ ก็คือ เดินเดินหันอย่างนี้แล้วเดินชิดกำแพงนะ เดินเข้าหากำแพงแล้วกดโดดค้างแล้วกดสลับ shift ออกไป แบบนี้เลยนะจะได้แบบนี้ wall สลับ shift lock มันจะง่ายกว่านะ นี่ แบบนี้เลย ส่วนใครอยากสอนเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็เมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สลายบายจ้า